สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอแนะนำสปอนเซอร์หลักจากช่องของเรานะครับ ร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ มารุช็อปนะครับ ใครที่สนใจซื้อแพ็กเกจ LINE Rangers ต่างๆ สามารถทักแฟนเพจสอบถามไปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อย่าลืมมาบอกมาจากช่องของเรานะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับ อยู่กันในช่อง Nueng GTC นะครับ ก็เห็นเกมนะครับมีอัปเดตนะครับ ก็คืออัปเดตใน Play Store นะ อัปเดตใหญ่เนาะ ก็คือเป็น เก้าจุดสองจุดหนึ่ง นะ เป็นเวอร์ชันนะครับ ผมคิดว่าน่าจะอัพมาแก้บั๊กนะครับ เรื่องฟาร์มตัวไม่ได้นะครับ เหมือนแบบ อ่าจับได้ตัวบาวแล้วมันไม่เด้งเข้าคลังนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแก้หรือยังนะครับผมนะอ่าถ้าแก้แล้วก็ถือว่าทีมงานนะครับทำงานค่อนข้างรวดเร็วนะอ่ะเดี๋ยวไปฟาร์มให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าทางเกมเขาแก้หรือยังนะ แต่เห็นมีอัปเดตคิดว่าน่าจะแก้แล้วนะเออเผื่อใครที่แบบกำลังรีบทำทีม พี ร้อยเพื่อไปฟาร์มด่านขนนกนะ เห็นป่ะว่าผมเล่นแป๊บเดียวเนี่ยได้มา แปดพัน กว่าแล้วนะครับ เห็นป่ะอ่ากิจกรรมเนี่ยเพิ่งมาด่านขนนกเนี่ยเพิ่งมาได้ประมาณหกวันเนาะ หกถึงเจ็ด วันเองนะครับ ผมได้ขนนกมา แปดพันสองร้อย แล้วเกือบจะแตะหมื่นแล้วนะ จากศูนย์นะครับ จากขนนกแบบศูนย์อะนะฮะ ก็ถือว่าเฮ้ย เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับสำหรับด่านขนนกอย่าลืมไปฟาร์มกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาแก้ให้ พี ร้อยเนี่ย drop เข้าคลังได้หรือยังนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับอ่าผมก็เอาทีมนี้มาฟาร์มเลยแล้วกันเนาะอ่ะโอเคนะครับผม จับได้ไหมปุ๊บอ่ะบาวออกนะอ่ะบาวออกนะครับบาวออกหนึ่งตัวเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเด้งเข้าคลังไหมนะครับอ่ะโอเคนะครับเรียบร้อยนะทีมงานแก้เรียบร้อยนะใครที่กำลังจะทำทีม พี ร้อยนะครับอ่ารีบไปทำกันนะครับนี่นะบาวเข้าคลังเรียบร้อยแสดงว่าทีมงานแก้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าด่านยี่สิบสี่ สามสิบหกนะฮะสี่สิบแปดแล้วก็หกสิบนะครับทำอย่างละสองตัวใส่ไว้ A กับ B อย่างละทีมเพื่อไปเคลียร์ด่านขนนกตรงนี้นะครับมันจะทำให้เรามีขนนกเยอะแบบนี้นะครับอย่าลืมไปทำกันนะอ่ะโอเคนะครับมาเข้าเนื้อหาหลักในคลิปนี้กันเลยนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะผมได้จัดแพ็คนะครับเลือกเกียร์ปีใหม่มาแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาดูว่าเฮ้ยตัวผมเองเนี่ยผมจะเลือกชิ้นไหนดีนะครับแล้วจะบอกนะครับในเกียร์แต่ละชิ้นเนี่ยว่ามันมีความสามารถอะไรนะครับเหมาะกับทีมแบบไหนนะครับเผื่อใครที่ซื้อแพ็กเกจนี้มานะครับแล้วกำลังลังเลว่าจะเลือกอะไรก็ลองดูคลิปนี้นะครับตัดสินใจดูว่าเอ้ยอันนี้เราก็น่าเอาไปเสริมทีมเรานะครับก็ลองดูคลิปนี้เป็นการตัดสินใจนะก็แพ็คนี้ราคาเก้าสิบเก้านะครับใครที่ยังไม่เติมก็ไปเติมร้านผมได้นะครับเจ็ดร้อยแปดสิบบาทนะประมาณนั้นนะครับทักไปได้เลยนะครับมารู้ช็อปนะครับอ่ะตรงนี้นิดนึงนะครับสำหรับแพ็กเกจเนี่ย คือ Ruby นะครับ Android กับ iOS เนี่ยมันจะแยกกระเป๋ากันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่กังวลนะครับว่า Ruby เนี่ยกับ Android เนี่ยนะครับ มันแยกกระเป๋ากันเนี่ยก็คือเราไม่สามารถแก้ตรงนี้ได้อยู่แล้วนะครับ แต่เรื่องพวกเกียร์พวกของพวกกบอะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถรับได้ทั้งสองระบบเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวกาชา มันยกเว้นแค่ขนนกกับ Ruby เท่านั้นนะครับ ที่แบบมันจะแยกระบบกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ส่วนตรงอื่นไม่มีปัญหานะ ก็รับได้ปกติเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพ็คเกียร์แพ็คกบนะแพ็คเลือกเกียร์แพ็คสุ่มเกียร์เจ็ดดาวนะครับผมก็ผมเปิดนะครับแพ็คสุ่มเกียร์เจ็ดดาวไปแล้วนะครับ ได้ ปืนนะครับปืนฉีดน้ำมาเดี๋ยววันนี้มาเลือกเกียร์กันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะผมก็ login ครบห้าวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลย อ่าจะเป็น เลือกอุปกรณ์ของปีใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอันไหนน่าสนใจนะครับ อันนี้ผสมอุปกรณ์อันนี้ไม่เกี่ยวนะ <laughs> อันนี้เป็นหีบอาวุธเฉยๆเราเปิดไปเลยแล้วกัน ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยว อ่ะ ปึ๊บอะไรก็ไม่รู้นะครับอ่ะนี่นะครับ ผมเปิดไปนะครับ <laughs> ได้แล้ววะมีบอกไหม ไหนอะไม่มีหรอนี่ไงปืนฉีดน้ำนะครับโอ้โหเซ็งจริงๆนะฮะอ่ะ อันนี้อะไรอะหอคอยไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวมาปึ๊บ เครื่องแต่งกายนะครับอย่างละสิบอ่ามานะครับมาถึงหีบเลือกอุปกรณ์เจ็ดดาวนะครับผมในราคาเก้าเก้าเก้าเติมร้านเจ็ดแปดศูนย์ไปจัดกันได้นะครับผมนะมารู้ช็อปอ่ะกดดูซิว่าเป็นกล่องแบบไหนนะครับอยากรู้เหมือนกันนะต้องมากระโดดดิ้งดิ้งนี่เหรอ อ่ะลองกดเปิดสิปุ๊บ อ่าโอเคนะครับผมก็จะมีให้เลือกหน้าตาแบบนี้เลยนะครับเผื่อใครแบบเฮ้ยอยากเห็นว่าหน้าตาเลือกเกียร์นะครับเป็นยังไงนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับมีค้อนอ่ามีกิฟต์นะครับมีหน้ากากมีไม้ขนไก่นะฮะเดี๋ยวผมพามาดู status ค่าแต่ละเกียร์กันนะครับว่าเป็นยังไงไปดูกันนะครับก่อนที่จะไปเลือกเกียร์นะครับผมนะก็ เสียดายนะครับผมเสียดายที่มันเป็นเซตปีใหม่แต่เขาไม่ได้เอาอันนี้เข้ามานะครับก็คือเป็นเกียร์หมวกเสืออ่าเสียดายนะเออเนี่ยหมวกเสือไม่ได้เอาเข้ามานะครับคือหมวกเสือเนี่ยจะเป็นพลังชีวิตหลบลดแร่นะครับซึ่งใครต้องการหลบ skill เนี่ยเออชิ้นเนี่ยถือว่าน่าสนใจนะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับคือในนี้จะไม่มีหมวกเสือนะครับหมวกเสือเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกียร์ปีใหม่เซตปีใหม่เหมือนกันแต่เขาไม่ได้เอาแต่เขาไม่ได้เอาเข้าในกล่องนี้นะครับก็เลยจะมีให้เราเลือกสี่ชิ้นด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูกันทีละอันเลยว่าเป็นยังไงนะครับเอามาดูอันแรกก่อนนะครับอันแรกนะครับก็จะเป็นไม้ขนไก่เนี่ย คือเป็นทางเลือกแบบ สุดท้ายดีกว่านะเออคือถามว่าตัวเนี้ย ได้เกียร์ไปเนี่ยเอาไปใส่ให้ตัวอะไรนะครับโจมตีกายนะครับใส่ได้แค่สายพลังกับว่องไวเนาะไหวพริบเขาต้องเป็นโจมตีเวทนะเพราะว่ามันไม่ใช่โจมตีรวมนะฮะแล้วก็มีอัตรา critical แรงโจมตี critical ก็ใส่ให้สายว่องไวทั่วไปได้เลยนะครับแต่เป็นตัวเลือกที่ไม่ค่อยน่าสนใจนะครับเป็นอันดับสุดท้ายเลยดีกว่านะครับผมนะมาในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นหวีนะครับหวีซับดอกไม้นะครับหวีอันนี้ก็อ่า อันนี้นะครับจะเป็นหวีนะครับซึ่งผมเปิดได้มาหนึ่งชิ้นนะครับใน ไอ ดี ผมเล่นอยู่เหมือนกันนะครับก็คือต้าน skill ใช้ skill นะครับอ่าแล้วก็มีลดแร่อันนี้ก็ไปเลือกออฟเอานะครับจะเป็นอะไรไทม์ชิ้นนี้น่าสนใจไหมก็น่าสนใจนะครับเอออันเนี้ยไอไม้ไม้ขนไก่เนี่ยผมให้เป็นอันดับสี่อันเนี้ยผมให้เป็นอันดับ สามแล้วกันเนาะเออเป็นอันดับสามนะครับอ่ามาในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นหน้ากากพูดนะครับอ่าอันนี้เป็นช่องป้องกันนะครับก็คือช่องกลางมีพลังชีวิตนะครับอ่าต้าน skill ลดแร่นะครับซึ่งอันเนี้ย น่าสนใจมากๆเลยนะครับเป็นเกียร์ช่องกลางนะฮะอ่าน่าสนใจน่าสนใจนะครับอันนี้ผมให้เป็นอันดับหนึ่งสำหรับตัวผมเองนะครับเดี๋ยวไปดูชิ้นสุดท้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายนะครับก็คือค้อนกระต่ายปีใหม่ที่มีให้เลือกนะครับน่าตกใจเหมือนกันนะฮะก็เป็นเกียร์ที่มาเมื่อปีที่แล้วล่ะถ้าจำไม่ผิดเนาะมาไม่นานหรอกนะครับเมื่อปีใหม่ปีที่แล้วก็คือเป็นโจมตีรวมนะครับใส่ได้ทุกสายเลยพลังว่องไวนะครับไหวพริบนะเพราะโจมตีรวมนะครับแล้วก็อัตราโจมตีโดนแน่นอนนะฮะอ่าแล้วก็เบิ้ลทักษะนะครับเบิ้ลทักษะคืออะไรนะครับเวลาเราใช้ skill นะครับอย่างเช่นเรามีตัวเบาล็อกนะอ่าเบาล็อก damage โยนลงไปหนึ่งทีถ้าติดความสามารถนี้โอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะถ้าติดก็จะโยน damage ลงไปอีกทีหนึ่งนะครับทำให้โดน damage สองทีนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดสังเกตนะครับใครที่ใส่เกียร์ค้อนกระต่ายปีใหม่เนี่ยถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเฮ้ยมันติดความสามารถเกียร์นี้นะครับสังเกตนะครับมันจะมีรูปมือชี้นะครับเนี่ยชี้แบบนี้เลยนะครับก็คือจะใช้ skill นั้นสองรอบนะครับประมาณนั้นอ่าถ้าเป็น damage ก็จะ damage สองรอบไม่ใช่ skill หนึ่งรอบหนึ่ง skill สองรอบหนึ่งอันนี้ไม่ใช่ damage หนึ่งรอบแล้วก็ damage เบิ้ลไปหนึ่งรอบถ้า buff ก็ buff อีกหนึ่งรอบนะฮะอ่าซึ่งเกียร์นี้ถามว่าน่าสนใจไหมผมก็บอกว่าน่าสนใจนะครับแต่ผมมองที่ว่าทีมผมเนี่ยมี reset skill แล้วผมเลยไม่ค่อยจำเป็นนะฮะถ้าอันเนี้ยเป็นปล่อยตัวไว้สามสิบเนี่ยผมจะเลือกแบบไม่รีรอเลยนะครับผมนะแต่ถ้าใครนะครับที่ไม่มี reset skill นะครับอ่า reset skill ก็คือ Ranger ที่ reset skill พวกบากินะครับไมกี้เอลซ่านะครับอ่าพิชเชอร์พวกรี skill พวกเนี้ยถ้าใครไม่มีก็สามารถเลือกเป็นเกียร์นี้ได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกเป็น หน้ากากพูดปีใหม่แล้วกันนะครับเพราะว่าผมอยากได้เกียร์ชิ้นนี้เอามาใส่ให้บากิของผมนั่นเองนะครับผมไปกดไปเลยนะครับผมปึ๊บ เรียบร้อยนะครับผมนะก็จะมาแล้วนะครับหน้ากากภูตปีใหม่นะฮะมีพลังชีวิตต้านลดแร่นะครับแล้วก็หลบ skill นะครับไปเดี๋ยวเราไปอัพกันดีกว่าก็หน้าตาค่อนข้างที่จะสวยงามเลยกดตกลงไปนะครับผมนี่นะก็เป็นหน้ากาก ปีใหม่นะครับผมนะก็ ตรงนี้ต้องพูดนิดนึงนะครับที่ผมไม่เลือกเกียร์ค้อนปีใหม่เพราะว่า หนึ่งเลยนะครับเวลาผมเลือกเกียร์เนี่ยผมจะชอบเป็นเกียร์ที่แบบมันมีปล่อยตัวไวนะครับก็คือ จะเป็นออฟสามค่าหลักแบบนี้นะครับโจมตีรวมปล่อยตัวไวนะครับโดนแน่นอนเนี่ยซึ่งผมไม่ค่อยสนใจออฟสี่เท่าไหร่เพราะว่าสามค่าหลักตรงเนี้ยมันเอาไปประยุกต์ใช้ได้แล้วนะครับอย่างเช่นบาวล็อกทุกวันนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยผมเล่นบาวล็อกเนี่ยผมก็ใส่เกียร์แบบนี้นะครับผมไม่ได้สนออฟสี่ผมสนแค่สามออฟหลักนะครับก็คือรวมนะฮะโดนอ่าปล่อยตัวไวแล้วก็โดนแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเลยตัดสินใจที่จะเลือกเป็นเกียร์ป้องกันเพื่อไปเสริมทีมละกันนะครับส่วนใครนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับและ ไอ ดี ของคุณเนี่ยยังไม่มีเกียร์โดนแน่นอนสักชิ้นหนึ่งเลยนะครับผมก็แนะนำนะครับให้เลือกเป็นค้อนปีใหม่นะครับเพราะว่าใครที่ไม่เคยมีโดนแน่นอนเนี่ยพอมีโดนแน่นอนเนี่ยเอาไปใส่ให้ Ranger ตัวเก่งเนี่ยคุณจะเห็นได้ชัดว่าเฮ้ยทีมคุณพัฒนาแต่ตัวผมเองเนี่ยผมมีเกียร์โดนแน่นอนประมาณสี่ชิ้นละนะครับซึ่งสามชิ้นเนี่ยก็เป็นออฟหลักที่เออผมค่อนข้างสนใจผมก็เลยคิดว่าเอามามันอาจจะ ดึงประสิทธิภาพทีมผมไม่ได้มากเท่ากับเกียร์ช่องกลางเนาะอ่ะหลักๆแล้วนะครับง่ายๆเลยก็คือใครที่ไม่มีเกียร์โจมตีเนี่ยเอา ขอเรียวนาดนะครับส่วนใครที่มีเกียร์โดนแน่นอนอยู่แล้วสองชิ้นสามชิ้นเนี่ยให้เลือกเป็นเกียร์ป้องกันแทนนะครับก็คือหน้ากากภูตปีใหม่นะหรือว่าจะเป็นหวีแบบนี้ก็ได้นะครับส่วนไม้ขนไข่เนี่ยเอาเป็นอันดับสุดท้ายดีกว่าเนาะประมาณนั้นนะฮะเพราะว่าเกียร์เนี่ยผมจะยึดหลักจากขอให้มีโจมตีก่อนนะครับถ้ามีโจมตีก่อนเนี่ยช่องกลางเราเอาใส่เป็นรองเท้ารถแร่ได้นะครับช่องท้ายเราใส่เป็นกระดิ่งคริสต์มาสได้เราใส่เป็นกระเป๋าออก skill ได้นะครับแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเกียร์ช่องโจมตีเราเริ่มมีแล้วนะครับแล้วเราอยากให้ Ranger ตัวนั้นเนี่ยมันมีประสิทธิภาพสูงมากขึ้นเราต้องทำยังไงก็คือต้องหาช่องกลางใส่เพิ่ม อ่าอย่างเช่นเอเลนผมมีช่องกลางใส่ก็อึดมากขึ้นใช่ไหมตัวบาวใหม่ผมมีช่องกลางใส่ให้ก็อึดมากขึ้นส่วนช่องท้ายถ้าใครที่หาได้ดีกว่ากระดิ่งนะครับก็ เอามานะครับส่วนช่องท้ายนะครับก็ถ้าใครแบบเอ้ยมีช่องกลางดีแล้วนะครับตามหาช่องท้ายก็ใส่เข้าไปจะทำให้ Ranger เรามันเก่งแกร่งมากขึ้นนะครับแต่ที่ผมเน้นช่องโจมตีอันดับหนึ่งเพราะว่าผมเน้น damage ก่อนนะครับอยากให้มันตีแรงไปก่อนนะครับประมาณนั้นไปเดี๋ยวเรามาอัพเกียร์หน้ากากภูตกันดีกว่านะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมหน้ากาก ภูตปีใหม่ผมเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าก็ถือว่าน่าสนใจนะครับน่าสนใจนะครับบอกเลยนี่นะครับอ่ะก็ได้แล้วนะครับอย่าลืมนะครับที่จะใส่นะครับอ่าก็คือเป็นเขี้ยวนะครับใส่ไปเลยอ่าแล้วค่อยมารีหาออฟที่หลังนะครับก็ถามว่าออฟน่าสนใจตอนนี้ก็จะมีปล่อยตัวไวลดแร่อ่าแล้วก็เป็นพลังชีวิตนะสำหรับเกียร์ช่องนี้นะครับออฟอันนี้ซึ่งผมจะรีหาเป็น โอเค รถแร่มานะครับ ทีเดียวเลย งั้นผมใช้เป็นรถแร่ละกันนะครับผมก็ Ranger ที่ผมจะใส่นะครับ อย่างที่ผมบอกเลยนะครับว่าเกียร์ดีๆนะครับ ควรอยู่กับ Ranger ที่เราปั้นไว้โหดๆนะครับ ซึ่งผมปั้นบากิเก้าดาว max ผมก็เลยขอไม่ทอดทิ้งแล้วกันเนาะ ก็เลยจะใส่เป็น อ่า ชิ้นนี้ให้บากิไปนะครับ ซึ่งบากิผมก็จะ อ่ะ แกร่งมากขึ้นนะครับผม ด้วยความที่เกียร์เนี่ยนะครับ เห็นไปว่าออฟมันทับกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรีเกียร์อันนี้ทิ้งนะฮะ ผมก็จะหาเป็นโจมตีกายนะครับผม อ่า ชิ้นนี้ผมหาเป็นโจมตีกายแล้วกันนะฮะ ผมจะเน้นนะครับ บากิแรงไปเลยนะครับ โจมตีกายสี่ร้อยนะครับ ผมจะเน้นนะครับ บากิเนี่ยแรงไปเลยนะครับ เพราะว่า ผมไม่สนใจ คือบางคนอาจจะมองว่าผมเล่นแบบนี้มันจะไม่บางหรอ มันก็บางแหละนะครับ แต่ผมเน้นปล่อยไปตายไม่เป็นไรครับ ตายอย่างน้อยมันยังมีพีชีพสองที่ดึงศัตรูตายมาด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าน่าสนใจ เดี๋ยวพาไปดูกันนะ อ่ะเดี๋ยวผมขอหาค่าเกียร์รถแร่ตรงนี้ให้เยอะสักนิดนึงแล้วกันเนาะ อ่า สิบเจ็ดจุดสอง มันยังน้อยไปนิดนึง อ่า ลดต่ำกว่าเดิมอีกนะครับ ใคร อันนี้เป็นทริคนะ ใครที่ไม่อยากให้ค่าเกียร์เนี่ยมันหายก็ใช้ ruby นะครับ ล็อก ห้า บี แล้วก็รีใหม่มันจะอยู่วนแค่ออฟเดิมนะครับ อ่า ออฟมันจะไม่หาย เพราะฉะนั้นเราจะไม่ต้องมานั่งรีหาออฟที่เราต้องการเนาะ แต่ใช้ ruby เพื่อ แบบนี้นะครับ ให้มันได้ค่าสูงแบบนี้นะครับผมนะ ก็นี่นะครับผม บากิ โอ้โห ค่ายังสวยนะฮะ ก็ไม่มีหลบ skill ไม่เป็นไร อย่างที่ผมบอกนะครับ Ranger ตัวนี้ตายไปไม่เป็นไร เรามีพรีชีพสองนี่ครับ เออ ยัง ยังพึ่งพาได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ไป โอเค นะครับ มาเดี๋ยวผมพาทุกคนไปทดสอบกันดีกว่านะฮะ ใน พี วี พี นะครับผม เดี๋ยวผมขอตีเพื่อนกันละกันนะฮะ ขอคนที่ไม่ค่อยเก่งหน่อยละกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าความสามารถของบากิเนี่ยติดดีไหมนะครับ ด้วยความที่ Ranger ตัวนี้มันเก่าแล้วอ่ะเนาะ ก็อาจจะไม่ได้ติดดีมากมายอะไรขนาดนั้นนะฮะ อ่ะ ก็แร่อยู่ที่สองร้อยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวดูนะฮะ อ่า ว่าถ้าบากิตายเนี่ยเขาจะสุ่ม <laughs> ฝั่งตรงข้ามตายไปด้วยไหมนะ เออ โอ้โห มีแต่ทีมโหดๆอ่ะ ผมไม่ได้ตั้งตัวมาทดสอบด้วย อ่ะ เรียบร้อย <laughs> ยังไม่เห็นความสามารถเลยนะฮะ อ่ะ โอเคนะครับ มาเดี๋ยวเรามาทดสอบกันอีกสักคนหนึ่งนะ คือด้วยความที่ผมไม่ได้ตั้งทีมไว้เนาะ ก็ขอเป็นตีเพื่อนแล้วกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับบากินะ คือเจอแต่คนโหดๆไง อ่ะ เดี๋ยวดูว่าเขาจะสุ่มตายบ้างหรือเปล่านะครับ อ่า ความสามารถพีชีพสอง ตายไหม ตายไหม เออ สุ่มตายบ้างหรือเปล่า เฮ้ย ไม่สุ่มตายเลยเหรอ เออ นะฮะ อาจจะเป็นที่ Ranger เก่าเนาะ เออ อาจจะไม่ดึงเขาพีชีพสองเลยนะฮะ พีชีพสองบ้างหรือเปล่า อ่า เดี๋ยวผมปล่อยตัวแท้งไปนิดนึงนะครับ อ่า โอ้โห โดนหยุดห้าวิรัวๆเลยเว้ย เฮ้ย เออ หยุดห้าวิติดดีเนาะ แหม หยุดรัวๆเลยนะฮะ อ่ะนะครับ พีชีพนะครับ ติดบ้างหรือเปล่า โอ้โห ไม่ติดเลยเว้ยเฮ้ย อ่า อัน อันนี้โดน skill นะครับ โดน skill อันนี้โดน skill เบาร็อกนะ อ่า โดน skill เบาร็อกนะครับ พีชีพติดไหมนะครับ ไม่เห็นเลยครับ พีชีพ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ เอานี่ไงเมื่อกี้ขึ้นพีชีพแล้วเนาะ หรือว่าโดน skill ตายไม่รู้ <laughs> อ่า แต่ผมคือมันสังเกตยากอยู่เหมือนกันนะครับ ระหว่างตายกับพีชีพมันจะขึ้นเป็น อ่า รูปเหมือน Ranger แบบ อ่ะ เป็นปีศาจบินขึ้นมาเหมือนกันเนาะ อ่า ซึ่ง ดูยากนะครับ ดูยากนะฮะ ค่อนข้างดูยากด้วยความที่ผมไม่ได้ดวลหนึ่งต่อหนึ่งเนาะ ก็เลยอาจจะแบบมองยากนิดนึงนะฮะ อ่า ขึ้นไหม ทำไมไม่ขึ้นเลย <laughs> สรุปความสามารถเก้าดาวเกหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เออ อ่ะ โอเคนะครับผมก็เห็นไม่ชัดไม่ค่อยติดเลยอะเนาะ ด้วยความ Ranger เป็นตัวเก่าเนาะ ก็อาจนั่นแหละอาจจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ อ่า ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเราหวังพึ่งได้อยู่นะครับ บากิก็มี re skill อย่างที่ผมบอกนะ อ่า re skill ก็มันทำให้ reset skill นะครับ แล้วก็ใช้ skill ได้ใหม่นะครับ ก็ เอามาเป็นทาง re skill นะครับ buff อมตะนิดนึงนะฮะ แล้วก็ damage อาจจะหวังผลไม่ได้มากแล้ว เพราะว่า Ranger ค่อนข้างเก่าแล้วเป็นธาตุไฟเนาะ อ่า ซึ่งตอนทำมาแรกๆเนี่ยตัวนี้เก่งนะ เออ เกมแบบ เออ ทำให้ธาตุไฟเก่งแหละ แต่ทุกวันนี้ก็นั่นแหละนะครับ ตามกาลเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเล่น พี วี พี กันบ้างนะครับ ว่าใช้งานนะครับจะเป็นยังไงนะ ถ้าเรามีเกียร์ดีขนาดนี้นะ บากิเนี่ยปกติผมจะบางมากนะฮะ พอผมใส่เกียร์ชิ้นนี้มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะยืนได้บ้างหรือเปล่านะครับ อ่า สำหรับบากิผมนะ นี่เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ อ่า เบื้องต้นนะครับ บากิผมยืนได้นะ นี่นะ <laughs> อันนี้คือยืนได้นะครับผมนะ ตอนแรกนี่บางเป็นแบบขนมกรุบอะเหมือนแบบโดนขี่เป็นอาวุธก็ล่วงแล้วนะฮะ แต่อันนี้เราปั้นแบบใส่เกียร์หน้ากากพูดมาผมรู้สึกว่าเออบากิเรายืนได้นะเห็นไหมอ่า ก็เนี่ยแหละครับ เออ ถ้าเรามีเกียร์ช่องแรกดีแล้วนะครับ damage หนักแล้วนะครับ ก็เสริมเป็นทางช่องกลาง อ่า เสริมเป็นทางช่องกลางนะครับ ให้มันมี อ่ารถแร่เพิ่มเข้ามาเพื่อเราจะได้ปล่อยแร่ Ranger ได้ง่ายมากขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็เสริมทางช่องกลางถ้ามีเลือดก็ใส่เลือดให้นะครับ Ranger จะได้มีความถึกมากขึ้นนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ โอเค นี่เลยนะครับ อ่ะ ผมรู้สึกว่าบากิผมยืนได้นะ เห็นไหม เออ ปกติแล้วมันจะไม่โดน stun แบบเนี้ยมันจะตายไปเลย <laughs> อ่ะ แต่ยืนได้ยืนได้นะครับ แล้วผมทุ่ม damage หนักด้วยนะ โจมตี สิบสอง ล้านนะบากินะฮะ เออ damage นะครับ สิบสอง ล้านอ่ะ ผมบอกเลยว่าธาตุไม้ก็น่าจะเจ็บอยู่เหมือนกันนะ เออ น่าจะเจ็บอยู่เหมือนกันบอกเลยนะครับ ธาตุไม้ นี่ครับ อ่ะโอเคนะครับผม ปึ๊บ อ่า ปึ๊บปึ๊บนะฮะอ่ะ easy เลยนะครับตั้งแต่ผมมีบราวน์นะครับอัศวินเนี่ยผมรู้สึกว่าทีมผมเนี่ยเล่นง่ายมากนะครับเออเล่น พี วี พี มันขึ้นมากอันนี้พูดจากใจจริงเลยนะครับผมนะเล่นง่ายนะครับเล่น พี วี พี ง่ายกว่าเดิมนะครับแล้วตอนนี้นะครับเกมได้ทำการ buff นะครับ แร่หนืดขึ้นมานะครับซึ่งแร่หนืดเนี่ยมันจะเหมาะกับแร่พันธุ์นะครับก็ผมเล่นทีมประมาณนี้อยู่นะครับก็ได้ทั้งแร่หนืดแร่พันธุ์ทั้งหยุดห้าวิเนาะคือทีมผมอ่ะผมไม่ได้เล่นไปทางใดทางหนึ่งผมผสมนะก็มีตัวหนืดตัวหนึ่งหยุดห้าวิสองตัวอ่าแร่หนืดสองตัวเพิ่มแร่พันธุ์ตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ตัวอื่นก็เป็นทางตัวเสริมนะครับอ่ะประมาณนี้อ่ะเล่นกันต่อนะโอ้โหชอบนะพอได้เกียร์มีเกียร์ดีๆแล้วแบบอยากเล่นนะเอออยากเล่น พี วี พี ขึ้นมาเลยนะครับผมอ่ะนี่ บากิผมนะครับอยู่รอดปลอดภัยก็ดีใจแล้วนะฮะที่ไม่ได้ปล่อยมาตายง่ายนะฮะอ่ะแต่ถึงตายไปผมก็ไม่เสียดายนะเพราะว่าเอ่อผมพึ่งนะครับความสามารถเก้าดาวก็คือพีชีพสองแหละนะครับแต่ด้วยความแบบเอ้ยมันอาจจะแบบเก่าแล้วมันเลยอาจจะติดไม่ได้ดีเหมือนตัว Ranger ใหม่ๆอ่ะอย่างพวกม็อบอย่างเงี้ยม็อบรอบสังหารนะปล่อยมาศัตรูตายอย่างพวกพีชีพบางตัวที่แบบอ่ะปล่อยมาแบบพอเลนอ่ะพอตัวเองตายปุ๊บ อ่าพอเองพอตัวเองตายปุ๊บก็ดึงฝั่งตรงข้ามตายค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดอ่าแต่บากิเนี่ยอาจจะไม่เห็นผลเท่าไหร่นะเอออาจจะไม่เห็นผลเท่าไหร่แต่ก็นี่ฮะชนะอีกแล้ว <laughs> รู้สึกว่าเล่นง่ายมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับผมนะ อ่านะครับใครสนใจก็ลองลองมาซ้อมๆทีมผมดูได้นะอ่ะโอเคนะครับรอบสุดท้ายนะอ่าทีมนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าดาวินชีเนี่ยยังเป็นศาสดาแห่งการก๊อปปี้อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมไป ปึ๊บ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  อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ายังเป็นศาสดาอยู่หรือเปล่า ปึ๊บอ่ะโอเคนะครับผม นี่เลยอันนี้ผมเอาเรมนะครับมาเล่นคู่กับตัวอ่าบาวอัศวินนะเพราะว่าอยากให้มีตัวผลักสองตัวติดเลย <laughs> นะครับจะได้แบบผลักไอ้พวกตัวอดูบิสมายากลเนี่ยไปไกลๆเลยนะครับเพราะว่าสองตัวเนี่ยมันยังอึดอยู่นะใครที่มีอดูบิสกับบาวมายากลเนี่ยยังเล่นได้อยู่นะครับด้วยความที่ผมเจอผมก็ยังรู้สึกว่ามันน่ารำคาญอยู่ผมก็เลยต้องเล่นสองตัวผลักนะตัวผลักแรกคืออัศวินตัวผลักสองคือเลมนะครับผมแต่อนาคตผมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทีมเดี๋ยวค่อยว่ากันไปนะครับผมนะอ่ะโอเค อ่ะโอเคนะครับผมก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับก็ลองตัดสินใจกันดูว่าทีมคุณต้องการอะไรอย่างที่ผมบอกเลยใครที่ไม่เคย ใครที่ไม่เคยมีเกียร์โดนแน่นอนเลือกค้อนนะครับส่วนใครที่มีหลายชิ้นแล้วแล้วพอใจแล้วเลือกเป็นช่องกลางนะครับรองลงมาคือตกแต่งนะครับอ่าแต่ช่องกลางดีนะมีเลือดนะครับอ่ามีเลือดมีต้านนะครับมีลดแร่นะครับซึ่งต้านต้านอ่าต้าน skill นะปัจจุบันเนี่ยนิยมใช้เพราะว่ามันจะกันพวกโดนแน่นอนทำให้เรารับ damage ได้เบาลงนะครับอ่ะก็ลองจัดสรรกันดูนะครับว่าจะจัดกันแบบไหนนะครับก็โอเคนะครับคลิปนี้มีประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ